เนี่ยเพลงหยุดคืออะไร
เพลง หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้อันนี้เพลงแต่งงานใช่ไหมที่พี่ยุทธให้ทีมงานหาเพลงแต่งงานเพลงหยุดเขาก็จะชอบใช้กัน
อ๋ออ๋อ อ๋อตอนแรกไม่รู้ที่พี่เข็นขึ้นมาฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งมันเหมือนคนบ้านะ
เพลงของพี่บุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์
มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม อ๋อ
ค่ะ
คือไม่รู้ไงน้องไม้ลองร้องสิ
หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้
นี่เป็นการ cover เพลงที่ท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ ไม่ต้องมีดนตรีประกอบ เป็นการ cover ซึ่งจะถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ทางติงตองคุณทูบแล้วก็หน้าหนังสือนี่คือเพลงหยุด โดย Groove Rider และ cover โดย Bright พิเชียทัน
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พี่เคยฟังอะ
ได้ยินแล้ว
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตา
หยุดตรงนี้เดี๋ยวเตรียมนะ ภาพมา การจับมือกันเมื่อวาน แล้วก็มี ภาพประกอบมา แล้วต้องไปร้องต่อ
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวนี่ เพลงนี้เข้าเหมือนกันนะคะจะว่าไป
มันโดนมากขออีกสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
หากันจนเจอ
<coughs> สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยพี่ยุทธจะฟังเพลงให้ไปร้องจริงเหรอ
มันเพราะนะ ยังไงนะ
แต่เราก็
หากันจนเจอมันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา
หา กันจนเจอ รู้สึกไหมว่าชีวิตคุ้มค่า
เมื่อมีใคร
เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา
สักคน ตาย
ใครคนหนึ่ง
นี่เป็นการประเสริฐรูปแบบคนหนึ่ง
เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป
เกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
ใช่ ค่ะนี่เพลงนี้ก็เข้า
อ่ะ เพื่อความเป็นกลางน้องไบร์ท เพื่อความเป็นกลาง ไปไหนแล้ว
เอาไหนคะ
ใจจะขาด
เพลงใจจะขาด
มองหน้าต่างข้างบ้านไม่เอาจบแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วท่านผู้ชม ลาไปตรงนี้แหละด้วยเพลงนี้ที่จะร้องน้องไบร์ทต้องร้องสักนิดหนึ่ง เมื่อดาวโคจรมาเจอกันฤดูเปลี่ยนแล้วบ่ คีย์ไม่เจอ
เมื่อดาว <laughs> ไม่ก็เลยเพี้ยนไปด้วย อ่ะ ฤดูก็เปลี่ยนพันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน
คีย์ได้เว้ย
ชีวิตก็เปลี่ยนพันเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กัน
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน
ฉันหมุนรอบเธอแต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน